สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดนะครับที่ขึ้นรูปมาจากเหล็กเยอรมันเหล็กต้านสนิมนะครับ เหล็ก K353 นะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ สีเล่มแรกเป็นของช่างเอกนะครับแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดนะครับสนามเพชรบุรีสนาม4นะครับ ได้แชมป์นะครับ ขายใบเปล่านะครับใบละ 2,500 บาทครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่5นะครับแบบใส่ด้ามไม้พยุงปอกคอทองเหลืองปิดหัวปิดท้ายนะครับ เล่มนี้เป็น เหล็ก SKD 11นะครับเหล็ก SKD 11นะครับ ก็เป็นเหล็กที่แข็งและเหนียวพอๆกับ K353 นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับมีอัตราการต้านสนิมสูงกว่านะครับสูงกว่า K353 นะครับผม เล่มสุดท้ายนะครับจะเป็นเหล็ก K353 นะครับด้ามแกะสลักเป็นด้ามพญาเสือโคร่งนะครับปอกคอทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่1ครับราคาใบละ 2,500 บาทนะครับเล่มนี้นะครับ เล่มที่1นะครับ ใบยาว10นิ้วครึ่งนะครับใบกว้าง 2.3 นิ้วครับสันอยู่ที่ 5.5 มิลครับ ผลงานช่างเอกแชมป์ประเทศไทยนะครับ ตอกโลโก้ด้วยนะครับ K353 นะครับผม ใบละ 2,500 บาทพร้อมส่งนะครับเดี๋ยวทดสอบความคมนะครับ นะครับ คมหวานๆนะครับ คมหวานๆ เหล็กเยอรมันนะครับขึ้นชื่อว่าเหล็กเยอรมัน K353 ในตัวนี้ทั้งแข็งทั้งเหนียวนะครับ แข็งกว่าเหล็กตลับลูกปืน 2-3 เท่านะครับผมแล้วก็มีความเหนียวนะครับมีความเหนียว มากกว่าเหล็กตลับลูกปืนนะครับที่สำคัญมันมีค่าต้านสนิมนะครับค่าโครเมียมหรือค่า CR นะครับอยู่ที่ 8-10% นะครับ นะครับมีค่าต้านสนิมนะครับ ถามว่าขึ้นไหมขึ้นนะครับสนิมแต่ขึ้นช้านะครับขึ้นยากนะครับ ใบที่2ครับนี่ก็สวยครับเนี่ยทรงเหน็บเหนือทรงปลาฉลามนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 10.4 10.3 นิ้วครับ 10.3 นิ้ว ใบกว้าง 2.3 นิ้วครับ 2.3 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 6 มิลครับ สวยครับ ตอก ลายด้วยนะครับ K353 นะครับ มาเดี๋ยวทดสอบความคมนะครับ นะครับ คมหวานๆนะครับ คมหวานๆนะครับสวยนะครับเล่มที่2นะครับ 2,500 บาทเท่ากันนะครับ ใครอยากได้ผลงานช่างเอกไปเก็บสะสมนะครับหรือว่าไปใช้งานกันยาวๆนะครับตรงนี้ครับเหล็กเทพนี่เลยครับ เล่มที่3ครับเล่มนี้ยาวนะครับใบยาว 10.6 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.3 นิ้วครับสันอยู่ที่ 6 มิลครับ นี่ ตอกโลโก้เหมือนกันครับ K353 ครับ เดี๋ยวทดสอบความคมดูนะครับ คมหวานๆเลยนะครับ 2,500 บาทครับ ใบที่ 4 ครับใบนี้จะแคบมานะครับก็สวยไปอีกแบบนะครับ ท้องคมตื้นๆนะครับ ใบยาว10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้าง 2.1 นิ้วครับ สันอยู่ที่ประมาณ 5.5 มิลครับ ถ้าวัดจากโคนนี่6 มิลนะครับวัดจากโคนนี่6 มิลนะครับผม6 มิลเป็นงานตีไล่ปลายนะครับ คมหวานเจี๊ยบครับ 2,500 บาทครับ มาต่อไปมาดูนี่ครับเหล็ก SKD 11 นะครับ เหล็ก SKD 11 นะครับเหล็กSKD 11 นี่เป็นเหล็กญี่ปุ่นนะครับ เหล็กญี่ปุ่น ถ้าเป็นเหล็กเทียบเกรดก็จะเกรดเดียวกับเหล็กเยอรมันรหัส K110 นะครับ ถ้าเป็นเหล็กเทียบเกรดของสหรัฐก็จะเป็นเทียบกับเหล็ก D2 นะครับเหล็ก D2 นะครับ สวยมากครับชุดนี้ ผมทำไว้2เล่มนะครับขายไปแล้วเล่มเหลือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งว่าจะเก็บไว้นะครับ เอาละครับใบยาวอยู่ที่10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วครับสันอยู่ที่6 มิลไล่ปลายครับเป็นงานขัดขาวแต่ยังขัดไม่หมดนะครับ ยังเก็บไม่หมดเพื่อนๆที่ซื้อไปก็สามารถไปขัดต่อได้นะครับ สนุกไปอีกแบบนะครับขัดต่อใช้เวลาหน่อยนะครับด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับปิดหัวท้ายด้วยทองเหลืองหล่อลายนะครับพญาครุฑนะครับนี่ท้ายก็เป็นท้ายพญาครุฑนะครับ นี่สวยมากครับด้ามไม้พยุงนะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ราคา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท คมหวานๆนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งคมมาเรียบร้อยนะครับ นะครับ 5,000 บาทนะครับ ถูกเหมือนได้ฟรีนะครับ เพราะว่าแค่ด้ามนี่ก็พันกว่าแล้วนะครับ ปลอกคอนี่ก็เซตหนึ่งก็500กว่านะครับเกือบ600นะครับ ที่มันแพงก็แพงใบมีดครับเหล็กนะครับเหล็กแพงมากนะครับ ค่าขึ้นรูปก็แพงมากครับ เอาละครับเพื่อนๆก็ไปจ้างเขาทำฝักนะครับ เก็บสะสมนะครับ 5,000 บาทนะครับผม ต่อมาเล่มสุดท้ายครับตัวนี้เป็นเหล็ก K353 นะครับเหล็ก K353 ใบยาวอยู่ที่ 10.6 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.1 นะครับ 2.1 สันอยู่ที่ สันหนามาก สันอยู่ที่ 7 มิลครับ งานตีไล่ปลายนะครับ เล่มนี้ขัดมือเกือบหมดแล้วครับ เห็นเป็นเส้นเล็กๆนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ด้ามนะครับด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ แกะสลักนะครับโดยอาจารย์ลักษณ์นะครับ นี่ครับเป็นรูปพญาเสือนะครับ เสือเขี้ยวยาว ไม้พยุง ปลอกคอทองเหลืองรมดำนะครับ ใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ สวยมาก เล่มนี้ราคา 5,000 บาทเท่ากันนะครับ 5,000 บาทนะครับ สวยจริงๆนะครับ อ๋อลืมเทสคมให้เพื่อนๆดูนะครับ ผ่านการฟันไม้มาแล้วนะครับผม ฟันไม้เสร็จแล้วก็ไปเก็บคมนะครับ ทั้งหมดนี่เป็นเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็น K353 หรือว่าเหล็ก SKD 11 นะครับทั้งหมดนะครับเป็นเหล็กที่ ระดับเซียนเนี่ยเขา ใช้ในงานแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดคัตติ้งนะครับหรือว่ามีดอินเนปนะครับใช้ในงานแข่งขันกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะมันเป็นเหล็กแข็งและเหนียวนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็คัดที่มันมีเปอร์เซ็นต์ต้านสนิมเนี่ยครับเอามาทำเป็นมีดให้กับเพื่อนๆนะครับ เหล็กแข็งเหนียวเหล็กอื่นก็มีครับบางค่ายก็ใช้ตลับลูกปืนนะครับ บางค่ายก็ใช้เป็นเหล็ก high speed นะครับพวกนี้สนิมมันขึ้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยพวกนี้มันต้านสนิมนะครับมันเขาเรียกว่า3เด้งครับเด้งแรกคือแข็งนะครับเด้งที่2คือเหนียวนะครับ เด้งที่3คือต้านสนิมนะครับนี่แหละครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ